ยังแบบตั้งไข่เดิน
เป็นเรื่องแล้ว
อยู่แกรมมี่อยู่แกรมมี่ปีแรกอ่ะนี่ดูแล
จนตอนนี้จนตอนนี้ จนตอนนี้เป็น ซี อี โอ อ่ะเอา
อ่ะ
อ่า ซี อี โอโคตรคูลเอา
ก็ยังตามมา แต่ถามว่างานนี้งานออฟฟิศเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ อย่าอย่าไปพูดเสียงดัง
เอาไลฟ์สดก่อนไลฟ์สดเอาไลฟ์สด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 
เอาเหรอไม่คือมันก็คือมันก็จริงเป็นส่วนหนึ่งของงานของเขา
อ่ะพี่เบิร์ดอ่ะล่าสุดเลยอ่ะตามคอนเสิร์ตที่
ครับ
คอนเสิร์ต
ตันไฟตันโอ้สนุกมาก
เล่นไปเออกระแสดีมาก
พี่ๆได้มีใครได้ไปดูไหมฮะ โอ้โห สนุกสุดๆ
อืม
แล้วก็ enjoy มากเอ่อผมว่ามันครบรส มันทั้งสนุกทั้งซึ้งทั้งเศร้าทั้ง โอ้โห ทั้ง คือบรรยากาศมันอบอวลไปด้วยความสุขทั้งนั้นเลย แล้วก็เอิ่มดีใจแล้วก็ยินดีกับทุกคนที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานครับ คืองานดีๆ แบบนี้เราก็ ทุกคนแบบตั้งใจมากกว่างานมันจะออกมาแล้วทุกคนชอบขนาดนี้
อืม
แต่เห็นว่าไม่สบายเพราะว่า
หนักมากครับ
อืม
จริง ๆ แล้วก่อนคอนเสิร์ตสองสัปดาห์ผมไม่มีเสียงเลย ไปซ้อมอ่ะผมซ้อมอะไรไม่ได้เลย
เออ
ได้ได้แต่งับปากเนื้ออย่างเดียว
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ซ้อมเต้นได้เท่านั้น เพราะว่าเสียงไม่มีเลย เพราะว่าเป็นแผลในกระเพาะ แล้วก็อ่าคออักเสบ
อืม
ก็คือจริง
อ่า
ๆ แล้วคอนเสิร์ตทั้งสองวันทั้งรอบ run through กับรอบจริงอะผมก็ต้องฉีดยาเพื่อจะประคองให้ร้องได้
โอ้ เฮ้ยอันนั้นขนาดเสียงไม่ค่อยมีนะครับนะ
อันนั้นอันนั้นฉีดยาจริงฉีดยาฉีดยาสองวันเลยครับสองวันวันละเข็มเพื่อจะ
โอ้ ย
กังวลไหมพี่กังวลไหมครับตอนเข้าคอนเสิร์ตจริง
ประคอง ไม่กังวลเลยเพราะว่าผมรู้สึกว่าเพื่อนรอบๆตัวผมเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยม แล้วก็เขาจะ support กันไม่ว่าจะเป็นนนท์เป็นโจอี้เป็นพี่ป๊อปหรือแม้กระทั่งแขกรับเชิญทุกคนอ่ะผมรู้สึกว่าเขามาด้วยความสนุกมาด้วยแบบความที่เขาอยากจะเล่นกับเรา enjoy กับเรา แล้วก็มันก็ทำให้คอนเสิร์ตมันออกมาดี ก็เลยทำให้ความกังวลมันลดลงไป
ใน part ที่เราต้องฉีดยาขึ้นไปพี่มันมีจุดจุดไหนหรือแบบที่อะไรเรารู้สึกแบบแปลกๆไปไหมเสียงเราหรืออะไรอย่างงี้ไหม
เอาเอาแปลกตั้งแต่ตอนฉีดแล้ว <laughs> คือมันมันมันฉีดสเตียรอยด์เนาะมันก็มันยามันรุนแรง
เออ
มันก็ทำให้เราแบบ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะมันจะวูบวาบอ่ะ
ออกเสียงไม่เหมือนอ๋อ
มันจะวูบวาบอ่ะมันเหมือนร่างกายเราจะภูมิคุ้มกันมันจะเบี้ยวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็หน้าจะร้อนๆเหมือนจะเป็นไข้ตลอดเวลาก็ต้องประคองตัวเองให้ให้อยู่รอด แล้วมันคือคนจะรู้สึกว่าเล่นคอนเสิร์ตก็แบบ just เล่นคอนเสิร์ตอะจริงๆมันไม่ใช่นะมันเราต้องจำ blocking เราต้องจำสคริปต์แล้วก็จำว่า
อ่า
part ต่อๆไปเราต้องทำอะไรออกตรงไหนพูดอะไรร้องอะไรมันมันหลาย part มันก็เลยทำให้กังวลบ้างแต่ว่า
อืม
ก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
อืม
แต่พี่โอ๊ตเขาก็ชมเลยว่าเป็นเป็นยอดมนุษย์คนหนึ่งที่แบบว่าก่อนหน้านี้ตอนซ้อมไม่มีเสียงเลยพอขึ้นปุ๊บมีปั๊บเลย
ไม่มีเสียงเลย ยาฮะยาฮะ ใช่ฮะใช้ยาประคองเอานะครับ แต่ว่าก็ก็มันก็
เออ
ผมว่ามันถึงเวลานะโชว์มัน must go on อยู่แล้ว เราเป็นศิลปินเราก็ต้องทำเพราะว่าทุกคนที่เขาซื้อบัตรมาเขาต้องการดูโชว์ที่ดี ฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องตอบแทนทุกคนที่มาโชว์มาดูโชว์ของเราให้เต็มที่อะไรอย่างเงี้ยครับ
หลายคนบอกว่าชอบมากซิกแพคคือสร้างมา วันเดียวเลย
จริง ๆ อันนั้นผมถอดเสื้อมาผมเป็นแบบนั้นนะ แต่หลายคนอาจจะคิดว่ามันเป็นเสื้อแบบโฟมหรือเปล่า เป็นเสื้อฟองน้ำหรือเปล่า แต่ไม่ใช่จริงๆแล้ว
จริง
อันนั้นหุ่นจริงอันนั้นหุ่นจริง ซ่อนรูป ซ่อนรูปเป็นเป็นผู้ชาย Nature Gift อยู่แล้ว
ไม่แล้วตอนนี้ตอนนี้ยัง นี่ไอ้สภาพอันนี้คือหายดีหมดหรือยังยังเลยอ่ะ
ยังไม่หายเลยครับคือตอนนี้ก็ยังทานอาหารก็ยังแสบท้องอยู่ แล้วก็โหจริง ๆ แล้ว เดือนนี้ผมนี่นี่ผมเสร็จตันไฟตันแล้ว เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตอีกสองสัปดาห์สามสัปดาห์ต่อกัน แล้วก็ต้องซ้อมแล้วก็งานก็ยังต้อง run อยู่
คุณมียังไงบ้างคะการดูแล
คุณหมอบอกว่าก็ถ้าคุณยังไหวอยู่ยังไม่ตายคุณปราโมทก็ทำงานให้เต็มที่ครับ เดี๋ยวคุณหมอจะใช้ยาประคองไปเอง
ใช้ยา
อาจจะเป็นสเตียรอยด์ที่พี่บอก
จะพักจริงจังไหมอ่ะอยากจะพักจริงจัง
เออแต่ว่าแต่ผมจริงๆผมไม่อยากฉีดบ่อย แต่ว่าอันนั้นนะมันจำเป็นจริง ๆ แต่ว่าพอคอนเสิร์ตหลังๆอ่ะผมก็จะเป็น guest แล้ว
เออ
มันก็อาจจะไม่ได้
ไม่หลัก
โฮทั้งคอนเสิร์ตอ่ะเราอาจจะไม่ต้องต้องใช้ยาถึงหนักขนาดนั้น แต่ว่าอันนั้นมันจำเป็นจริงๆ เพราะว่าถ้าไม่จำเป็นอะผมไม่อยาก
แต่
ไปใช้สเตียรอยด์อยู่แล้ว
มันไม่ได้มีเอฟเฟกต์หรือว่าอะไรแรงรุนแรงใช่ไหมคะ
ผมว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนก็ฉีดแล้วหน้าบวม อย่างผมก็จะเป็น feel เหมือนอาหารไม่ย่อยอะไรแบบนั้น บางคนก็โหมันคือมันแล้วแต่ครับ แล้วแต่ว่าแต่ละคนฉีดไปแล้วมันมีผลข้างเคียงอะไรยังไงบ้าง
อย่างนี้เรามีเล็งไว้แบบว่าอยากจะหยุดพักสักอาทิตย์ไหม
โอ้พรุ่งนี้อยากผมอยากหยุดพรุ่งนี้เลย ผมไม่ผมไม่ได้พักเลย เพราะว่าผมเสร็จเนี่ยแล้วเดี๋ยวผมต่อ
เออ
แล้วก็มีงานในช่องเนาะที่ต้องถ่าย
อืม
เมื่อวานก็เพิ่งปล่อยรายการใหม่ไป แล้วก็มีซิทคอมอีก ซึ่งซึ่งมันก็จะอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเสร็จคอนเสิร์ตใหญ่ ซ้อมคอนเสิร์ตใหม่ แล้วก็เล่น แล้วก็ทำงานที่เรามีจบคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็ต่ออีกคอนเสิร์ตหนึ่งจบคอนเสิร์ตนี้ แล้วก็ต่ออีกคอนเสิร์ตหนึ่งอยู่อย่างเงี้ย เพราะว่าตอนนี้ตารางงานผมมันน่าจะไป น่าจะกุมภาปีหน้า
โอ
แล้วคือในปีนี้เต็มเต็มหมดแล้วครับ
้ อืมอ่ะอีกหนึ่งเรื่องราว
ก็คือเหมือนเห็นแวบๆมาว่า
ในคอน
ในคอนหลุดมา
เออมีหลุดมานิดนึงเรื่องแบบมีแผนอยากมีลูกกับคุณคาริสาหมายถึงว่าพูดกับหมายถึงว่าเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีแผน
ไม่ คาริสา
เออ
แอม
แทงเราอาร์มเรายังไม่มีแผนตอนนี้โอ้โหเอาพูดจริงๆล่าสุดเออหมาที่บ้านผมอะน้องทองกวาวไม่สบาย
แทง อ่า
เออ
โหเรายังลำบากเลยคือป่วยหนักมากเหมือนน้องแบบหมอนรองกระดูกแบบแบบปลิ้นนิดนึงอย่างเงี้ยโหน่าขนาดยังไม่ใช่ลูกเรานะเรายังแบบจะเป็นจะตายเลยผมต้องต้องต้องบีบคิวออกมาเพื่อจะพาแบบหมาเราไปหาหมอรู้สึกโอ้โหนี่ขนาดเรายังไม่มีลูกนะเรายังห่วงขนาดนี้เลยถ้าวันหนึ่งมีน่าจะห่วงมากกว่านี้อีกก็เลยรู้สึกว่าตอนนี้น่าจะยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมเพราะว่าผมเองทำงานเยอะมากผมทำงานผมทำงานเยอะจริงเยอะจนหน้าพ่อหน้าแม่ผมไม่เห็นเลยผมเห็นหน้าแม่คือในงานวันคอนเสิร์ตอะแล้วก็เนี่ยหลังจากคอนเสิร์ตก็ยังไม่ได้เจอหน้าแม่อีกเลยมันเหมือนแบบเราร่างกายเราต้องทำงานตลอดเวลา
ได้มองแบบว่าเห็นจุดถึงตอนที่เรามีลูกไหมหมายถึงว่าแบบอนาคตอย่างเงี้ย
เห็นผมอยากมีครอบครัวผมอยากมีลูกผมอยากไม่งั้นผมจะทำงานทุกวันนี้เอาตังค์มาให้ใครถูกไหมคือคือเราทำเพื่อเราจะรู้สึกว่าเราจะได้ให้ลูกเราอะสบายเพราะว่าเอ่อในทุกๆวันนี้เราก็ต้องยอมรับนะเราอยู่ในโลกที่วันนี้ค่าเทอมแบบบางทีอินเตอร์เป็นเป็นล้านอย่างเงี้ยมันก็เราก็ต้องทำงานเพื่อจะเก็บเงินเอาไว้เพื่อจะดูแลนอกนอกจากลูกของเราอ่ะมันหมายถึงว่า community ของเราด้วยเพื่อนๆของเราด้วยหลายๆคนก็ต้องช่วยแบบหิ้วหิ้วกันไปพยุงกันไปครับ
แต่แต่ถ้าถ้าเกิดมีขึ้นมีจริงๆมีอะไรแบบนี้จะมีกังมีความรักมีความกังวลอย่างที่บอกว่าเมื่อกี้น้องหมากังวลขนาดนี้
กังวลเออเนี่ยผมยังรู้สึกว่าโอ้โหถ้ามีลูกผมทำไงวะเนี่ย งานเงินคงเละเทะหมดแน่เลยขนาดขนาดหมาเราไม่สบายผมยังแบบเสร็จงานแล้วรีบกลับบ้านเลยเพราะว่าต้องกลับไปดูเพราะตอนนั้นหนักมากตอนนั้นคือ โหตัวสั่นแล้วก็ กินอาหารไม่ได้ต้องต้องอุ้มเลยอ่ะหมอห้ามเดินอะไรเงี้ยเพราะว่าเพราะว่าเจ็บหนัก
ตอนนี้ก็เลยก็คือไม่ได้มีแผนแบบนั้นจริง
ตอนนี้ยังครับตอนนี้ยังคาริสาอำไปฟัง คาริสา
เอาฝากอะไรถึงคนนี้คาริสาหน่อยสิต้องแบบเอ๊ะ
เออ
ผมรออุ้มลูกคาริสาอยู่ครับ
<laughs> ต่อยอดเลย
ผมแทงกลับไปเลย
เออเออ
เออ
คนนั้นน่ะน่าลุ้นกับผมอีก
เอาเลย
คนนั้นน่ะน่าลุ้นกับผมอีกเขาเขาก็ดูมีความสุข
มันมีอะไร
เอ
ฉ
อ๋อ
อ่
ำๆเออก็ สุดๆ enjoy เวอร์
แล้วเราไม่มีหรอ
ผมทำงานตอนนี้ทำงานยังไม่มีแผนเลยทำงานผมทำงานหนักมากจริงๆยืนยันคำเดิมผมทำงานหนักสุดๆ
เออ
ทำงาน spoil
ตอนนี้ผมไม่รู้จะ spoil ใครแล้วเพราะว่าเพราะคือช่วงผมรู้สึกว่าเดือนนี้ผมสุขภาพแย่มาก แย่มากแล้วก็ เดือนนี้ผมไปหาหมอเนี่ยผมคิดว่าต้องมีสิบครั้ง
โอ้
จริงๆผมหาหมอสิบ
ด้วยอาการเดียวกันเหรอ
ผมหาหมอ ตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมาประมาณสิบวัน แล้วก็ไปครั้งหนึ่งอ่ะ ก็เป็นหลักเกือบหมื่นบาทเพราะว่าทุกครั้งผมต้องไปส่องกล้องเข้าไปที่จมูกเพื่อไปดูกล่องเสียงว่ากล่องเสียงเราเป็นยังไงเส้นเสียงเป็นยังไงอาการกรดไหลย้อนที่มาจากแผลในกระเพาะเป็นยังไงแล้วก็มี ปลายเดือนที่ผ่านมาก็ไปวางยาสลบเพื่อจะส่องกล้องไปในกระเพาะ เพื่อไปดูแผลเนี่ยว่ามันแบบเป็นยังไงเนี่ยโอ้โหแบบ
ตอนนี้มีกี่โรคที่เราจะต้องรักษา
ไม่รู้เลยฮะไม่นี่ตอนนี้เอาพูดจริงนะคือชีวิตผมมาประคองด้วยยาเลย
ประกันต้องเข้าแล้ว
คือตื่นเช้ามาเลขาผมมาเตรียมมีถุงยาหนึ่งถุง
มื้อละกี่เม็ด
มื้อนึงหรอเอางี้อย่างน้อยนะผมต้องกินยาทุกตอนเช้าอ่ะอย่างน้อยสามเม็ดทุกวันแล้วก็ในระหว่างวันถ้ามีอาการอะไรที่มันแทรกซ้อนขึ้นมาก็ต้องกินยาแบบประคองไปก่อน
ก็จะต้อง
ก็เลย
manage เวลาพักไหมหรือว่าต้องรักษาจริงจังไหมไม่งั้นมันจะตุ้ม
เออ
เอางี้ผมอะคุยกับคุณหมอผมถามว่าคุณหมอครับผมมีโอกาสที่คือคือตอนนี้เราแก่ขึ้นเนาะเราก็ร้องเพลงอะมันก็ไม่ได้ performance ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมผมก็ถามคุณหมอว่าเอ๊ะผมจะมีโอกาสกลับไป performance แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ได้อีกไหมหมอบอกว่ายังไงต้องหยุด ผมก็บอกคุณหมอว่าโอเคครับผมอยากหยุดแต่พอผมหยุดร้องเพลงอ่ะผมก็ยังต้องถ่ายรายการอีกพอผมหยุดถ่ายรายการผมก็ยังต้องประชุมงานที่เป็นงานในช่องอีก พอหยุดทุกอย่างแล้วโอเคน่าจะจบแล้วเอ้าเดี๋ยวเรื่องปัญหาใหม่มาอีกแล้วพนักงานบอกว่าเอางานชิ้นนี้มีปัญหาต้องเอานั้นมาตรวจมันกลายเป็นว่าเราเองก็ไม่ได้ไม่ได้พักจริงๆมีมีเพเซตคอนเสิร์ตเนี่ยผมได้พักวันเดียว พอหลังจากวันหนึ่งที่พัก เมื่อวานผมก็เริ่มงานแล้ว
อ่า
เนี่ยวันนี้มาวันนี้ก็อีกสี่งานนี่เพิ่งจะงานแรกเองเหลืออีกสามงานเนี่ย
ยา ยาเยอะขนาดนี้ก็ต้องหยุดดื่ม
ผมเอาจริงผมไม่ดื่มเลยครับ
นานแล้ว
ผมเลิกดื่มมาน่าจะต้องมีหกเจ็ดเดือนแล้วผมดื่มน้อยมากยิ่งยิ่งพอเป็นแผลเนี่ยพอผมก็ไม่ดื่มเลยแต่ว่าจริงๆแล้ว อันนี้บอกทุกคนก่อนนะผมจะดูสัมมาเลเทเมาแต่ผมเป็นคนไม่ดื่มผมดื่มน้อยมาก
เออ
ก่อนเล่นคอนเสิร์ตไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ผมไม่ดื่ม
อืม
หลังเล่นคอนเสิร์ตเมื่อก่อนมีดื่มบ้างแต่หลังๆดื่มไม่ได้เพราะว่าในวันรุ่งขึ้นเราต้องมีงานต่อ คือผมจะเป็นคนที่ไม่ดื่มขึ้นเวทีเลย
อ่า
ผมผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบการที่เรามึนเมาเกินแล้วเล่นคอนเสิร์ตผมกลัวควบคุมตัวเองไม่ได้ผมอยากจะ โชว์โชว์ของเราอ่ะให้มันอยู่ในร่องในรอยอยากมีสติพอไม่มีสติแล้วพอสนุกเกินไปอ่ะ
อืม
อันหนึ่งสนุกเกินไปมันอาจจะมีผลตามมาได้เราอาจจะพูดอะไรที่มันไม่ดีออกไปถูกไหมสองคือพอสนุกมากเกินไปเดี๋ยวกลายเป็นว่าเราไปติดสิ่งเนี้ยแล้วกลายเป็นว่าต่อไปผมต้องดื่มทุกครั้งก่อนขึ้นอ่ะผมมันไม่อยากผมไม่อยากไปถึงจุดนั้น
อ่าอืม
ไม่ว่าจะเป็นทั้งยานอนหลับอะไรเอ่ยที่ต้องใช้อ่ะผมจะใช้มันน้อยมากเพราะผมกลัวติด พอติดแล้วแล้วเราไม่ใช้มันแล้วเราอยู่ไม่ได้นอนไม่ได้เนี่ยเรื่องใหญ่เพราะว่า ยอมรับว่าช่วงเดือนที่ผ่านมาผมนอนนอนหลับยากมากเพราะว่าเหมือนกังวลคอนเสิร์ตด้วยสุขภาพก็ไม่ดีงานอีกโหมันมันเหมือนทุกอย่างแล้วมันกัด
หลายโลกเหมือนกันนะตรงเนี้ย
มันถือเป็นเพราะว่า
ผมนอนตีสามอะตื่นเจ็ดโมงเงี้ยแล้วตื่นเจ็ดโมงมานะคิดงานเลยแล้วนอนไม่หลับ
เออ โอ้
แล้วก็แล้วก็ต้องตื่นมาดูทีวีแล้วก็
อัปเดตอีก
เหมือนแบบ กินอะไรที่มันแบบอุ่นๆเพื่อจะให้นอนหลับแล้วกลับไปนอนอีกทีนึงอีกสักสองชั่วโมงแล้วก็ทำงานต่อ
แต่ไม่ต้องใช้ยาใช่ไหมคะนอนหลับไม่ต้องถึงขั้นแบบ
มีมีช่วงสัปดาห์ก่อนแบบต้นเดือนอะใช้บ้างครับแต่ว่าพอพอดีขึ้นก็หยุดละ
take ยา
อ่า
ถือว่าปีนี้หนักสุดเลยไหมเรื่องสุขภาพ
หนักมากครับ แล้วก็ไม่มีวี่แวว <laughs> คือเวลาเจอเพื่อนเพื่อนบอกว่าเฮ้ยพี่โอ๊ตไม่เป็นไรหรอกปีนี้มันอย่างนี้แหละแต่ปีหน้ามันก็เบาเออเรา
อืม
พูดอย่างนี้มาหกปีแล้วผมไม่ผมไม่เคยไม่เห็นมีเบาเลยหนักขึ้นทุกปีแต่ว่าสนุกดีครับสนุกสนุกเพราะว่าเราเราเป็นแกนของเพื่อนๆทุกคนเนาะพอเราเป็นแกนของเพื่อนๆทุกคนน่ะ ก็ได้คุยกับเพื่อนๆทุกคนเสมอว่าบอกว่าไม่ต้องห่วงผมก็จะทำให้แกนนี้แข็งแรงเสมอเพื่อให้ไอ้ community ของเรามันแข็งแรงแล้วก็ดำเนินงานแบบเนี้ยไปต่อได้เรื่อยๆ
อย่างอย่างเรื่องหยุดดื่มอะค่ะเป็นเพราะคุณหมอสั่งหรือว่าเราคิดเองว่าเฮ้ยเราจะต้อง
ผมหยุดเองผม
control ชีวิตไม่ให้มันไปก่อนเลย
จริงๆผมดื่มน้อยอยู่แล้วอันนี้ต้องบอกทุกคนก่อนทุกคนเห็นผมเหมือนเพราะว่าผมเป็นคนแบบชอบดื่มผมดื่มน้อยมาก
เหมือนปาร์ตี้
ผมเป็นคนไม่ค่อย เอาจริงผมเลิกดื่มไปตั้งแต่น่าจะสักอายุสามสิบอะผมดื่มน้อยแล้วนี่นี่เกือบสิบปีแล้วผมเป็นคนแทบจะไม่ดื่ม
แม้ลุกจะไม่ได้ก็ตาม
อ่าแม้ลุกจะไม่ได้ก็ตาม <laughs> คือคือดื่มเอางี้ถ้าสมมุติว่าพูดเป็นความถี่อะผมดื่มนะเดือนละครั้ง
อ่า
ผมไม่ได้แบบเป็นคนแบบวีคนึงสัปดาห์สองครั้งไม่ไม่ใช่แบบนั้น
แต่ว่า ก่อนอะไรแบบใน YouTube เลยก็ตามคนเขาที่จะติดภาพว่าพี่โอ๊ตต้องแบบเออ
ปาร์ตี้ใส่ปาร์ตี้
ใช่เออคนรู้สึกอย่างนั้นแล้วคนก็จะชอบแบบว่าเจอเวลาเจอหน้าผมอะพี่เอาหน่อยป่ะ
เออ เออ เอาเออ
คือเราก็จะบอกว่าเออเฮ้ยได้นะพี่อยู่ในในบรรยากาศสนุกสนานได้แต่ว่าพี่อาจจะเป็นแบบดื่มหรือเต็มที่แก้วสองแก้วพอแล้วดื่มเป็นมารยาทพอ
อ่า
แล้วอาการไหนตอนนี้ที่อันที่หมายถึงว่าต้องระวังที่สุดพี่โอ๊ตในร่างกาย
ตอนนี้เหรอครับถ้าระวังที่สุดผมว่าน่าจะเป็นเรื่องคอเพราะว่ามันมันมันพอมันมันกระเพาะมันเป็นแผลเนี่ยซึ่งกระเพาะเป็นแผลเกิดจาก
มันเชื่อมเลย
ไม่เกิดจากพักผ่อนน้อยและเครียดพอเครียดเสร็จปุ๊บกระเพาะเป็นแผลพอกระเพาะเป็นแผลเสร็จปุ๊บร่างกายก็ยิ่งหลั่งกรดออกมาเพื่อจะรักษาแผลกรดก็ตีขึ้นมา
อืม
มากัดกล่องเสียงอีกมันกลายเป็นว่าตอนนี้อาการทุกอย่างมันสัมพันธ์กันมันก็เลยต้องรักษาไปไปทีละ
ครับ
step ทีละอย่าง
คิดไหมคะว่าขั้นไหนถ้าสมมติอาการมันหนักขนา ไหนแล้วเราต้องหยุดงานแล้วเอาจริงๆละ
หยุดเลย
เอาจริงๆนะครับผมหนักมาสักพักแล้ว แต่ผมหยุดไม่ได้ครับ
เออ
ผมก็บอกตามตรงจริงๆผมหนักมาสักพักแล้วแต่ว่าผมตอนนี้ก็คือยาประคองอันนี้เรื่องจริงเพราะว่าไม่งั้น ก่อนคอนเสิร์ตก็คงไม่ไปฉีดสเตียรอยด์เพราะว่าจริงๆสเตียรอยด์จะเป็น สิ่งสุดท้ายในชีวิตที่ผมอยากใช้มันผมไม่อยากใช้มันผมกลัวติดแล้วก็กลัวมัน กลัวเอามันมันยามันแรงนะกลัวอายุเราสั้นลง
พี่โอ๊ตขออนุญาตไอ้แผลในกระเพาะเนี่ยถ้าเป็นเรื้อรังนานๆระยะเวลานานๆมันกลายเป็นโรคร้ายแรงอย่างอื่นต่อเนื่องได้
ไม่รู้เลยฮะ น่าอาจจะเป็นได้นะ
หมอขู่อะไรมาไหมคะ
หมอเออบอกอะไรกันไหม
หมอขู่อะไรไม่ได้เลยฮะเพราะหมออย่าเพิ่งขู่ผม
เออมาทำงานก่อน
ผมก็แต่ว่าแต่ว่าโชคดีที่คุณหมอเอาเอาชิ้นเนื้อทุกอย่างในกระเพาะ
ไปตรวจแล้ว
ลงไปถึงลำไส้เลยอะไปตรวจหมดแล้วก็ทุกอย่างปลอดภัยไม่มีไม่ได้มีสัญญาณของการเป็นโรคร้ายหรือว่าอะไรแต่ว่าหมอก็บอกว่าก็ต้องพักบ้าง
แม่ว่าไงบ้าง
โอ้แม่ด่าทุกวันแม่ยังไม่รู้เลยเรื่องแผลนะเพราะเดี๋ยวแม่ดูข่าวเดี๋ยวแม่รู้
นี่ไงรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้ว
โดนด่าอีก
เออ
ไม่แต่ว่าแม่แม่จริงๆคุณแม่เป็นห่วงคุณแม่ไม่อยากให้ทำงานหนักแต่ว่ามันก็คือผมรับผิดชอบเยอะจริงๆแล้วก็มันก็กลายเป็นว่าเราก็ต้องต้องดูแลหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ
อืม
ครับแต่อีกหนึ่งสิ่งก็หลายคนฮือฮาเหมือนจะอั้นคุณคุณธรรมกับโคตรแมทเพิ่งออกมาเป็นไง
โอ้ รายการใหม่สองรายการฝากด้วยนะครับละครคุณธรรมนะครับแล้วก็โคตรแมทนะฮะเป็นรายการใหม่
เออ เออ
รู้เลยขนาดนั้นจะ
ซึ่งซึ่งผมชอบผมผมชอบการทำงานของโคตรครูตรงที่ว่า
ไปทางนี้ได้
เวลาเราทำชิ้นงานอะไรออกไปอ่ะเราจะรอฟัง feedback จากคนดูด้วยซึ่งตอนนี้เราก็เก็บ feedback ทั้งหมดแล้วก็พยายาม ค่อยๆโตไปด้วยกันปรับปรุงไปด้วยกันมันอาจจะมีบางอย่างที่มันตะกุกตะกักบ้างเพราะว่าเราไม่เคยทำงาน production ใหญ่ขนาดนี้มันก็ก็มีเรื่องบทมีเรื่อง การทำรายการเรื่องอะไรซึ่ง feedback ทุกอย่างอ่ะขอบคุณทุกคนมากแล้วก็เราก็จะพยายามเอา feedback ทั้งหมดมาปรับปรุงให้รายการเรามันยอดเยี่ยมขึ้นครับ
อย่างอย่างโคตรแมทที่ออกไปคนก็ฮือฮากับพิธีกรเขากลัวว่าจะเป็นอุนเดโมอีกหรือเปล่า
ใช่ ไม่มี demo จริงๆจริงๆแล้วโค้ดแมทถ่ายไป ผมคิดว่าน่าจะ หกเจ็ด อี พี แล้วมี
ก็คือยัง
อ๋อ
สต็อกแล้วตอนนี้ก็คือเป็นคุณอุ่นภาคภูมิแน่นอน
อุนภาคภูมิแล้วนะ
ไปทิ้งมันไม่ได้นะไปทิ้งมันไม่ได้เดี๋ยวมันก็จะน้อยใจกันเดี๋ยวหาเป็นพิธีกร
อ๋อ
demo อีกแล้วก็คุณอุ่นเขาก็ตอนนี้เพิ่งมีอุลตร้าแมนใน Netflix ด้วยเพิ่งลงไปก็เนี่ยครับก็จริงๆงานโคตรคูลมันก็ยัง
อืม
run อยู่เรื่อยๆ ปีหน้าก็น่าจะได้เห็นอะไรสนุกสนุกจริงๆปีหน้า มี plan ทำงานกับพี่ป๊อปสนุกๆด้วยให้รอติดตามกันจริงๆมันมีโปรเจกต์เยอะมากเลยแต่ผมทำอยู่คนเดียวครับคุณพี่โอ้ผมขอโทษจริงนะผมมือก็มีอยู่แค่นี้แขนขาก็มีอยู่แค่นี้อยากทำเยอะกว่านี้แต่ว่า
เราไม่กระจายงานให้ลูกน้องมั้งอะ
กระจายแล้วครับเคยกระจายอยู่ช่วงนึงเอ่อช่วงที่ผ่านมาเละเหมือนกันนะ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมไม่ค่อยเข้าออฟฟิศ
อ่า
ผมก็จะไปคอนเสิร์ตเยอะพอไม่เข้าคอนเสิร์ต กลับไปทีโอ้โห นี่ตอนนี้ agenda เป็นหางว่าวเลยที่ต้องประชุมว่ามีอะไรที่ที่มันไปเกิดแบบ
อ่า
defect ที่เราต้องไปเก็บบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็ วันหนึ่งมันเป็นเจ้านายมันไม่มีวันหยุดอยู่แล้ว ใช่ฮะฝากบอกพี่ๆทุกคนเลยนะครับ
โอเค
เออวันหนึ่งวันหนึ่งพอเป็นเจ้านายคนแล้วมันหยุดไม่ได้จริงมันต้อง ตามล้างตามเช็ดกันดูแลกันไปเรื่อยๆครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
จากขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
รักษาสุขภาพนะคะ มี
<laughs> ชอบ
หาเงินไปหาหมอไม่ได้นะ
จริงหาหาหมอทีเป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยแค่สองต้องก็ห้าพันละ
ต้องหาเงินแล้วใช้เธอ เธอหาตังค์ไปเยอะๆเพื่อไปหาหมอไม่ได้นะมันต้องหาตังค์
ฉีดฉีดถูกมากเลยฉีด
เดี๋ยวนะมันมีมันมีมา